สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บ้านป้าอ้อยค่ะ ชนบทในสหรัฐอเมริกา นี่ค่ะวิวหลังบ้านค่ะ ตอนนี้คือวันที่สอง เดือนมิถุนายน ซึ่งยังเป็นฤดูใบไม้ผลิอยู่ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมษาพฤษภา น่าจะเข้าฤดูซัมเมอร์แล้วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆก็ปิดเทอมกันแล้วนะคะ บรรยากาศเนี่ยสดชื่นมีนกบินไปบินมาส่งเสียงร้องกันเซ็งแซ่ทีเดียว เป็นบรรยากาศที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยเขียนให้อีกทีหนึ่งว่าวันนี้ยังอยู่ในฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่าหรือว่าเข้าสู่ฤดูซัมเมอร์แล้ว เพราะว่าโรงเรียนปิดกันหมดแล้วค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวที่จะนำมาเล่าสู่กับทุกท่านได้รับฟัง เป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งที่เธอได้สามีเป็นหนุ่มต่างชาติและมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสหรัฐอเมริกา เมื่อความรักเกิดขึ้น ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีให้กัน และต้องการที่จะสร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่ สาวไทยเองจะมีความรู้สึกที่ดีและคิดในทางที่ดีอยู่เสมอ เธอมีโอกาสดีค่ะ ที่จะได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ชายหนุ่มขอแต่งงาน และทั้งคู่ก็มาอยู่และมาใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่ เมื่ออยู่ด้วยกันได้ ชายหนุ่มก็ทำเรื่องเพื่อให้หญิงสาวได้อยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เธอได้กรีนการ์ดสองปี ในช่วงที่เธอเข้ามา และก็ทำเรื่องจนถูกต้องหมดทุกอย่าง กรีนการ์ดสองปีอยู่ในมือ แต่มันยังมีขั้นตอนอีกที่ยังไม่ได้สิ้นสุด เราเพียงได้อยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่เราจะต้องทำการต่ออายุการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะใบกรีนการ์ดสองปีใบแรก มีวันหมดอายุนะคะ เมื่ออยู่ด้วยกันไปได้ไม่นาน ชายหนุ่ม เปลี่ยนสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน สิ่งที่เธอได้รับ เป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว มีทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ ซึ่งรวมไปถึงทางเพศด้วย จากสามีของเธอ ด้วยการใช้กลิ่นก๊าซมาข่มขู่กับเธอ ไล่เธอออกจากบ้าน ทั้งใช้คำพูดที่ทำให้เธอมีความรู้สึกต่ำต้อย ด้อยค่า การกระทำผิดทางร่างกาย ก็มีเรื่องของการบังคับให้เธอหลับนอนด้วย ด้วยความไม่เต็มใจ นั่นมันคือสิ่งที่ทรมานใจสำหรับผู้หญิงมากเลย เธอเล่าต่อไปว่า หลายๆ ครั้ง เธออยากหาคนช่วยเหลือ อยากขอความช่วยเหลือ อยากไปแจ้งตำรวจ อยากย้ายไปอยู่ที่ shelter อยากขอให้รัฐเข้ามาช่วยเหลือเธอ แต่เธอทำไม่ได้ เพราะคำว่าไม่กล้า การอดทนอยู่ในลักษณะนั้นนานๆ ก็ทำให้เธอเปลี่ยนความรู้สึก เธอเปลี่ยนใจค่ะ เธอตกลงว่าจะเป็นอะไรก็เป็นกัน เธอคงไม่ทนอีกต่อไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เธอเล่ามา เธอตัดสินใจที่จะแจ้งความ เธอแจ้งตำรวจ โทรไปที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เล่าถึงการข่มขู่เอาชีวิต ตำรวจก็เข้ามา และจับสามีของเธอไป ในการที่เธอได้แจ้งความที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ตำรวจก็ถามว่าผู้ชายเนี่ยมีปืนไหม เธอก็บอกว่าเท่าที่เธอได้เห็นเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยสองกระบอก เธอแจ้งความและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตำรวจฟัง และตำรวจก็มาที่บ้านของเธอ พร้อมกับจับสามีของเธอ และให้เธอเตรียมพร้อมเก็บของที่จำเป็นทุกอย่างที่เธอต้องการ ในวันนั้นตำรวจได้เข้ามาค้น และก็พบว่าสามีของเธอมีปืนอยู่ถึงหกกระบอก ซึ่งซ่อนเอาไว้ ตำรวจได้เก็บเอาปืนทั้งหมดนี้ไป ได้ยึดปืนทั้งหมดนี้ไป และเธอเองเธอก็ได้มีโอกาสที่จะเก็บข้าวของที่จำเป็นพร้อมทั้งเอกสารสำคัญสำคัญไปพักที่ shelter เจ้าหน้าที่ได้พานำส่ง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของ shelter ได้ให้การต้อนรับเธอ เมื่อไปถึงที่ shelter เขาก็จะมีการตรวจสอบของที่นำมามีอะไรบ้าง เขาก็จะค้นและตรวจ รวมทั้งสอบถามเธอว่าเธอเสพติดยาหรือเปล่า เธอมียาเสพติดหรือเปล่า เธอตั้งครรภ์หรือเปล่า ต่อจากนั้น ก็ให้เธอไปพัก ทาง shelter จัดห้องพักให้ เธอเล่าว่าที่ห้องพักมีของใช้ส่วนตัวทุกอย่างในห้องพักนั้นน่ะเป็นเตียงสองชั้น ความเป็นอยู่สะดวกสบาย มีห้องน้ำห้องอาบน้ำ มีน้ำอุ่น และมีของใช้จำเป็นต่างๆ ที่ทาง shelter จัดไว้ ที่เรียกว่า shelter หลายๆคนอาจจะรู้จักดีว่าคืออะไร แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก มันก็จะเป็นเสมือนบ้านพักฉุกเฉิน แต่ที่เธอเล่า เธอเล่านั้น เธอบอกว่าสถานที่ที่เรียกว่า shelter ที่เธอได้ไปพบนั้นน่ะ มันเป็นสถานที่ที่ดีมาก มีความสะอาด มีทุกอย่างครบถ้วน มีอาหารการกินในตู้เย็น มีอาหารทุกอย่างที่เขาสามารถจะหยิบอะไรออกมากินก็ได้ และพร้อมทั้งในวันพิเศษบางวันก็จะมีอาหารอร่อยๆที่สั่งเพิ่ม ในขณะที่เธอเพิ่งจะเข้าไปพักใหม่ๆนั้นน่ะ ในตอนเช้า เจ้าหน้าที่ก็จะสอนเรื่องของกฎหมายเรื่องอบรมเกี่ยวกับสิทธิการเป็นผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในอเมริกา และเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ถ้าหากคุณเป็นภรรยาแล้วสิ่งที่คุณถูกบังคับ คุณบอกว่าไม่ คุณมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่ และคำว่าไม่ มันก็คือไม่จริงๆ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำเธอว่าเขาจะคอยเตือนเธอเสมอ ซึ่งลักษณะนี้เรียกว่า protection order เป็น process ที่เมื่อสามีออกจากคุกเมื่อไหร่ เธอจะได้รับการเตือน ในขณะที่เธออาศัยอยู่ที่ shelter นั้นเนี่ย หากเธอแม้จะได้เห็นเพียงแค่รถของสามี หรือได้เห็นสามีโดยที่สามียังไม่เห็นเธอ เธอมีสิทธิ์แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันที หมายความว่าทั้งสองคนจะต้องมีระยะห่างในการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น เธอเล่าต่อไปว่าทุกวันเธอก็ออกไปทำงานตามปกติ ในขณะที่สามีเธออยู่ในคุก เธอไม่จำเป็นจะต้องระวังหรือหวาดกลัวเขา เพราะเธอก็ยังไปทำงานในที่ที่เธอเคยไปได้อย่างปกติ ในส่วนของสถานที่ที่เธอเข้าไปหรือที่เรียกว่า shelter นี้ นอกจากจะมีการอบรม มีการสั่งสอน มีการแนะนำต่างๆแล้ว เขาก็จะหาบ้านให้ด้วย ถ้าหากว่าคุณไม่มีงาน เขาก็จะหางานให้ด้วย แล้วก็ยังขอประกันสุขภาพ แล้วก็ยังหาทนาย immigration ให้ด้วย หมายความว่า ใบกรีนการ์ดของของเธอที่เป็นอายุ สอง ปี สามารถต่อเป็น สิบ ปีได้โดยไม่จำเป็นต้องได้รับการยืนยัน หรือต้องให้สามีทำการช่วยเหลือ ทางทนาย immigration ที่ shelter เขาจัดให้ เขาก็จัดทำให้เธออย่างเรียบร้อย เธอก็เลยมาเล่าให้ฟังเนี่ย เธอก็บอกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดเลยที่วันนั้นเธอโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง เธอเล่าต่อไปว่าสาเหตุที่เธอพูดว่าเธอเลือกถูกต้องเลย เพราะว่าหากว่าคุณมีปัญหากับคู่ชีวิต คุณหาทางออกไม่ได้ รักษาชีวิตของเราเอาไว้ก่อนค่ะ ขอความช่วยเหลือ อย่าลืมนะ เจ้าหน้าที่ที่นั่น พร้อมที่จะให้อ้อมกอดกับคุณทุกคน ไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติอะไรหรือผิวสีอะไร ทุกคนใน shelter เป็นคนมีน้ำใจให้การช่วยเหลือกับผู้หญิงที่มีปัญหาจากการทารุณกรรม จากปัญหาจากครอบครัวเสมอ เขาจะไม่ทิ้งให้คุณต้องอยู่ตามลำพัง แล้วเธอก็ได้ใบเขียว สิบ ปีโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งสามี เธอเล่าว่าที่เธอออกมาเล่าเรื่องส่วนตัวของเธอเนี่ย ประสบการณ์เนี้ย เพราะเธออยากให้หญิงสาวทุกคนที่มีปัญหาเช่นเธอ กล้าที่จะทำ กล้าที่จะเป็น แล้วชีวิตเราก็จะหลุดพ้น ไม่ต้องกลัวว่าทำไมฉันต้องทำ แล้วฉันจะต้องกลับไปอยู่ไทยเหรอ ฉันจะต้องถูกส่งออกเหรอ เรื่องราวของเธออย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์และเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ป้าอ้อยก็หวังว่าเรื่องราวที่ป้าอ้อยนำมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังจากการบอกเล่าของหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งที่ต้องมาเจอกับปัญหาของครอบครัวที่นี่จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อย และก็เป็นบทเรียนที่เราสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา ก่อนจะมา ก่อนจะตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่กับเขา เราไม่มีโอกาสได้รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรบ้าง เพราะฉะนั้นหากเมื่อต้องเจอ คุณจะได้มีทางออก คุณจะได้รู้ว่าคุณจะไปทางไหน และอีกอย่างที่ป้าอ้อยคอยแนะนำสาวๆที่จะแต่งงานและมาใช้ชีวิตอยู่กับสามีอเมริกาเสมอว่า ก่อนที่ จะยอมตกลงปรงใจแต่งงานกับเขาและย้ายมาอยู่กับเขา ถ้าหากเป็นไปได้ ก็คุยกันเยอะๆ ศึกษากันเยอะๆ พยายามหาวีซ่าเพื่อมาท่องเที่ยว มาทำความรู้จัก มาใช้ชีวิตอยู่กับเขาอย่างจริงจังสักพักหนึ่ง เพื่อจะได้ศึกษาว่าตัวเขาเป็นอย่างไร บางทีช่วงเวลา ที่นานหน่อยอาจจะช่วยบอกได้ว่า เราจะเจออะไรบ้าง และหากเราไม่พร้อม หรือสิ่งที่เราเห็นเราไม่แน่ใจ เราจะได้ตัดสินใจถูก ขอให้ทุกคนโชคดีในการดำเนินชีวิต ในการมีครอบครัวใหม่ ในการมาใช้ชีวิตอยู่กับสามีชาวอเมริกัน ยังมีผู้ชายอีกมากมายที่นี่ที่เป็นคนดีและพร้อมที่จะ ต้อนรับภรรยาคนไทยของเขา สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง แล้วเรามาเจอกันใหม่ด้วยเรื่องราวและประสบการณ์ดีๆ ที่สามารถนำไปใช้กับการดำเนินชีวิตจริงได้ ขอขอบคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศบ้านป้าอ้อยนะ ก่อนจะไปก็ชมบรรยากาศรอบๆบ้านกันอีกสักนิดนึง นู่นค่ะ มีนกกำลังบินกันอยู่แถวนี้ว่อนเลย แดดร้อนมากหน่อย แต่อากาศหนาวเช้านี้อากาศเย็นมาก อุณหภูมิก็สิบกว่าองศาเท่านั้นแหละ นี่ค่ะ แดดก็จะส่งเปรี้ยงเลย เพิ่งจะมีแดดวันแรกของสัปดาห์หลายๆวันอาทิตย์ที่แล้วก่อนหน้านี้ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ พยากรณ์อากาศบอกว่าสัปดาห์หน้า อากาศดี แทบจะไม่มีฝนเลย มารอดูกัน ไปก่อนนะ